ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สวนสัตว์ zoo tycoon 3 นะคะ เรานั่งกระเช้าห้อยขาขึ้นมาบนเขาแล้ว เราจะมาดูสัตว์ที่อยู่บนเขากันดีกว่า มีตัวอะไรบ้าง ว้ายน้องช้าง อุ้ยช้างตัวเล็กอะช้างตัวเล็กตัวน้อยอะตัวเล็กน่ารักมาก กินน้ำอยู่เลย อุ้ยอันนี้เก็บอึเหรอโหอึก้อนเบ้อเร่อเลย <laughs> อึก้อนใหญ่มากทุกคน มี2ตัวหรือเปล่าอุ้ยดูนี้ก็น่ารัก อย่าบอกนะว่าหนูจะหลับในน้ำอะลูก หนูจะหายใจออกไหมอ๋อเล่น อุ้ยทุกคนดูน้องดูน้องดูน้องตีลังกา อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักมาก ชอบมาก อุ้ยตัวเล็กตัวน้อย พันอะไรวะเนี่ยทำไมตัวแค่นี้ เติมน้ำก่อน ฮึบ โอเค อุ้ยหนูหน้าตาน่ารักมากเลยลูก ทำความสะอาดน้อง นี่ อาบน้ำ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 อาบท่าให้นิดนึง นะจ๊ะ เราสามารถเติมหญ้าไหม โอเค ไม่ต้องเติม อุ้ยน่ารักจริงทุกคนชอบ เติมน้ำอีกไหม เติมน้ำหน่อย